สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์นะคะ แล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิม และทุกๆเช้าแบบนี้เราก็จะมาดูพลังงานนะคะ ในทุกๆวัน อัปเดตในทุกๆวัน เพื่อที่จะได้มีพลังใจ สิ่งที่เราทำมา สิ่งที่เรารอคอยนั้น มันต้องเติมพลัง เพิ่มพลังบวกๆของเราในทุกๆวันนะคะ เราจะได้มีความสุขและแฮปปี้นะคะ อยู่กับตัวเองเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แต่ถ้าท่านใดอยากที่จะเช็คพลังงานส่วนตัว พี่คะส่วนตัวเปิดรับอยู่ตอนนี้ แอดไลน์ด้านล่างเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ปิดรับเราจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ส่วน Membership ก็คลิกลิงก์ด้านล่างนี้ค่ะ เวลาไลฟ์สดจะได้มาพูดคุยนะคะ แล้วก็จับพลังงานให้ด้วย ถามกลับได้ด้วยหนึ่งคำถามนะคะ ทีนี้ topic ของเราเช้าๆแบบนี้นะคะ เราจะมาดูซิว่า สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างคาดไม่ถึงนะคะ เรามาดูซิ ขอสิ่งดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ที่รอคอยอย่างคาดไม่ถึง อย่างเซอร์ไพรส์ อย่างที่มีความสุขที่สุดนะคะ เรามาดูพลังงานเช้าๆกันแบบนี้นะคะ ฟังอะไรดีๆในยามเช้า เราจะได้มีพลัง สู้ต่อ สิ่งลบๆที่มากระทบจิตใจของเรานะคะ เพิ่มพลังของเราในทุกๆวัน ให้เราได้มั่นใจว่าสิ่งที่เราพบเจอ สิ่งที่เราทำนั้นมันจะไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ สิ่งใด กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างคาดไม่ถึงค่ะ ให้กับทุกๆคน The Hangman ราชาเหรียญ สามดาบ สี่ดาบค่ะ บางท่านนะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ เหมือนกับว่า บางสิ่งบางอย่างได้มาด้วยด้วยหยาดเหงื่อ ด้วยน้ำพักน้ำแรงจริงๆนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นธาตุดินนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ บางอย่างคือต้อง นิ่งควบคุมจัดการ control ด้วยเหตุและผล บางอย่างต้องใช้ความคิดและใช้ไอเดียใช้การวางแผนในอนาคตที่ดีนะคะ Judgment บางท่านได้เปิดใจกับอะไรเก่าๆนะคะ ที่จะเข้ามาเหมือนกับว่ามีใครรอคอยคุณนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นธาตุดิน เป็นธาตุ เอ่อ ธาตุอะไรก็ได้นะคะ เขา ยังคงรอคอยคุณอยู่กับพลังงานเก่าๆที่ดูห่างๆ ดูนิ่งๆกันไป ดูเงียบๆกันไปนะคะ จะได้เข้ามาเปิดใจพูดคุยกัน ตกลงในความสัมพันธ์กันว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ แต่บางท่านอาจจะต้องเหมือนกับว่าถ้าจะทำอะไรนะคะ ต้อง ได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ได้ตัดสินใจได้คุยอย่างมีเหตุผล อะไรที่ต้องชะลอก็น่าจะชะลอไปก่อน อะไรที่ควรจะตัดสินใจ คุณอาจจะได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามานั่นเองนะคะ หนึ่งดาบ Judgment การตัดสินใจการตกลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรขอให้ใช้เหตุและผลให้ดีๆนะคะ เพราะคุณจะได้เป็นผู้ตัดสินใจและผู้เลือกนะคะ ชีวิตของเรา เราจะต้องลิขิตทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเราเอง หนทางที่เราจะเลือกเดิน เลือกทำ เลือกในสิ่งที่เราว่าใช่ว่าถูกต้องนะคะ และเหมือนจะมีอะไรทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับชัยชนะด้วยนะคะ บางท่านได้เปิดใจกับคนที่ เขานิ่งๆห่างๆจากคุณนะคะ รอคอยการเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยและชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์ว่าจะเอายังไง เด็กถือเหรียญ บางท่านรอโอกาสบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ รอโอกาสที่จะได้ได้เอ่อ เริ่มอะไรใหม่ๆ เหมือนกับวางแผนโปรเจกต์อะไรไว้ละ วางแผนงานไว้ละ วางแผนชีวิตไว้แล้ว แต่รอที่จะเริ่มและเริ่มแบบขั้นตอนค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น เราจะต้องดูในเรื่องของ step ว่าพอไป step นี้แล้วมันจะต้องออกมาเป็นแบบนี้แบบนี้ เหมือนกับว่าถ้าเรามองไปยังอนาคตไกลๆ เราจะวางแผน plan ได้ว่าเราจะทำอะไรในปีนั้นปีนั้น และปีนั้นจะเกิดกำไรเกิดผลเกิดการได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงหรือว่าขยับขยายนะคะ เพิ่มโปรเจกต์อะไรขึ้นมานั่นเองนะคะ บางท่านอาจกำลังตัดสินใจที่จะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะคะ หรืออาจจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆภายในต้นปีหน้านะคะ หรือปลายปลายปีนี้นะคะ ก็ขอให้ ขอให้วางแผนแล้วคุยดีๆนะคะ การสื่อสารสำคัญมากๆเลยนะคะ การสื่อสารการพูดคุยกับหัวหน้างานกับ คนรอบข้างนะคะ เป็นสิ่งที่ที่ดีมากๆ ต้องคุยด้วยความใจเย็นนิ่งและก็มีเหตุผลนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้ใครคุยกับใครที่เป็นชาวธาตุลมนะคะ เข้ามาพูดคุยเคลียร์ปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ The Death เหมือนบางอย่างมันยังคงตัดไม่ได้กับพลังงานเก่าๆนะคะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะเข้ามา บางท่านรู้สึกว่าเข้ามาแล้วแต่คุณไม่โอเค คุณจะ move on ไปต่อได้ เพราะคุณเป็นคนที่ตัดสินใจนะคะ แต่บางท่านรู้สึกว่ารออยู่รอเคลียร์ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจดีๆนะคะ ว่าจะทำอย่างไรนะคะ มันมีความพลังงานของความคิดถึงค่ะ การคิดถึงการรอคอย การนิ่งๆเงียบๆอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ บางท่านได้รับการคุยขอโทษ ขอโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มต้น ความคิดถึงส่งตรงมาหาคุณณวันนี้ณตอนนี้นะคะ และสิ่งดีๆกำลังจะเริ่มขึ้นอย่างแน่นอน เพราะคุณจะได้ตัดสินใจและได้รับชัยชนะ หนึ่งถ้วยคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่า และคุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่คุณตัดสินใจและคุณต้องการนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นพลังงานบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาหาคุณอย่างคาดไม่ถึงนะคะ เป็นคนที่คุณรอคอย และเป็นพลังงานใหม่ที่คุณรอคอยดีกว่าพลังงานเก่าอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเป็นความรู้สึกของการเริ่มต้นแบบความรู้สึกดีล้วนๆเลยนะคะ เป็นความรู้สึกที่ชอบจริงๆ ชอบด้วยความบริสุทธิ์ใจที่จะเริ่มต้นพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกหนึ่งสเต็ปในอนาคตนะคะ ไพ่กำลังบอกให้คุณได้ใจเย็นกับเหตุและผลที่จะต้องทำและต้องตัดสินใจไว้นะคะ Queen of Cups นะคะ ตัวตนของคุณเป็นคนที่ อบอุ่น น่ารัก จิตใจดี เป็นคนดี น่าหลงไหล มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย ทุกคนมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของตัวตัวตนของตัวเอง คู่ของเรา รักของเรา เขาจะต้องชอบในตัวตนของเราทุกอย่าง นะคะ คือเราจะต้องเพอร์เฟกต์ในสายตาของเขาทุกอย่าง เราไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น เพราะคนที่รักเราจริงต้องชอบเราหมด นะคะ รักเราหมด ชอบเราหมด หลงไหลในแบบที่เราเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนพร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะดูแล take care ใครสักคนหนึ่ง คุณพร้อมที่จะมีลูกนะคะ คุณเป็นคนที่แบบ จิตใจดีนะคะ มี sense สัมผัสที่ดี จงใช้ sense ใช้ความรู้สึกของเราเป็นความรู้สึก ที่เราจะนำพาว่าคนคนนี้ควรจะเป็นยังไง ควรจะเป็นเป็นไปที่ทางไหน แต่เราจะต้องมีตรรกะและเหตุผลในการที่เราจะต้องเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เติบโตให้มากขึ้นนะคะ นิ่งแล้วก็มีเหตุผลให้มากขึ้น ใจเย็นให้มากขึ้นนะคะ ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง จะมีคนเข้ามาหลงเสน่ห์คุณอย่างแน่นอน และดูว่ามีคนแอบชอบคุณมากเกินกว่าเพื่อนด้วยนะคะ Six of Cups ค่ะ เป็นพลังงานเก่าๆนะคะ คนในอดีตชาติ คนที่คุณรู้จักตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะ จะกลับเข้ามาหาคุณ พลังงานที่คุณกับเขาเคยมีความสุขด้วยกัน ความสุขเก่าๆที่มันคุ้นเคย เหมือนเคยเจอกันมาก่อน เหมือนผูกพันกันมานานแสนนาน เหมือนคนในครอบครัวนะคะ จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณจะจำเขาได้ คุณจะมีทรายเซนส์สัมผัสบางสิ่งบางอย่างจำเขาได้ตั้งแต่ครั้งแรกเจอ จะรู้สึกว่ารู้จักกันมาเนิ่นนาน รู้จักคนนี้ดีจังเลย นี่แหละเป็นความรู้สึกอบอุ่น และและการรอคอยที่รอคอย เพราะฉะนั้นคุณจะมีสัมผัสหรือทรายบางอย่างกับคนคนนี้เวลาที่คุณได้พบเจอกับเขานะคะ เพราะคุณรู้จักกันมาแล้วนะคะ จิตวิญญาณความรู้สึกความฝันหรืออดีตชาติที่ผ่านมาคุณรู้จักกันแล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะมีความรู้สึกว่าเปิดใจคนนี้แต่ก็ยังมีปิดๆอยู่ มันเป็นเรื่องธรรมดา เพราะทุกคนกลัวเจ็บกลัวที่จะเสียใจนะคะ แต่ขอให้เชื่อไว้ว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะเรามีอดีตเสียใจเจ็บปวดทุกคนนะคะ และทุกคนจะต้องเจอสิ่งที่ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะรู้สึกอบอุ่นและคุ้นเคยนะคะ และคุณจะรู้สึกว่าเป็นตัวของตัวเองกับคนคนนี้ The Hierophant คุณจะได้ commitment การแต่งงาน การจดทะเบียนสมรส การทำทุกทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามประเพณีอย่างถูกต้องที่สุดค่ะ มันจะไม่มีอะไรที่ลัดไปเลยนะคะ คือมันก็มีแต่มันก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยถูกไหมคะ แต่สุดท้ายมันต้องเป็นไปตามครรลองของชีวิตและความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็น บางท่านรู้สึกว่าได้โปรโมทนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ภายในสิ้นปีนี้ หรืออาจจะมีอะไรดีๆเข้ามาภายในสิ้นปีนี้นะคะ ได้อัพอะไรในชีวิตของตัวเองเนาะ แปดถ้วยนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะได้ มันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจหวังซะทีเดียวนะคะ อาจจะต้องมีการพูดคุยปรับความเข้าใจ พลังงานเก่าๆ บางท่านอย่างที่บอกค่ะ อาจจะได้พูดคุยและปรับความเข้าใจในความสัมพันธ์นะคะ ไกล่เกลี่ยพูดคุย แต่คุณจะได้รับความยุติธรรม ถ้าใครรู้สึกว่ากำลัง กำลัง กำลังมีเรื่องมีประเด็นกับใครบางคนนะคะ ปัญหามีทางแก้สี่ถ้วย ความไม่ได้ดังใจนะคะ เหมือนกับว่าบางคนเขารอคุณอยู่ เพื่อที่จะคุยในความสัมพันธ์ และก็ตกลงในความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนอย่างแน่นอนนะคะ พลังงานที่ดี พลังงานแห่งมีความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณ แต่คุณจะได้ตัดสินใจ บางท่านได้เจอพลังงานเก่าและพลังงานใหม่เข้ามาในเวลาเดียวกัน ทำให้รู้สึกว่าจะต้องเลือกจะต้องตัดสินใจนะคะขออีกสักหนึ่งใบ ขยายสี่ถ้วย หกเหรียญนะคะ คุณจะได้มีคนที่แบบ support แล้วก็ดูแลคุณเป็นอย่างดี แต่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ และไพ่กำลังออกออกมาบอกว่าอยากให้คุณได้ทำบุญทำทาน ช่วยเหลือคนที่เขารู้สึกว่าด้อยกว่าเรา หรือว่าเราอะเป็นคนที่ดี ดีที่ดีกว่าหลายๆ ในหลายๆชีวิตนะคะ บนโลกใบนี้เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นจงแบ่งปันมีน้ำใจให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทำทาน หรือว่าการที่เข้าวัดอะไรแบบนี้ หรือว่าการช่วยเหลือ support อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ และสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณ คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆและคนดีๆเข้ามา และคุณจะได้รับผลตอบแทนนั้นแบบคาดไม่ถึงนะคะ เหมือนอยากที่จะได้อีกสักสองใบ สามเหรียญนะคะ จงวางแผนให้ดีๆนะคะ วางแผนให้ดีๆ และคนที่เข้ามาหาคุณเป็นเรื่องราวของความรัก เขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นคนที่ทำงานเยอะ แล้วก็มีการวางแผนในชีวิตที่ดี มีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะ และในอนาคตบางท่านอาจจะได้ตัดสินใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ หลังจากสามเดือนนี้ขึ้นไปคุณอาจจะได้ตัดสินใจตกลงในความรักความสัมพันธ์ ว่าคุณจะ เอายังไงกับความรักความสัมพันธ์ หรือว่าอนาคตที่กำลังจะมาถึงนะคะ และได้ plan ได้ทำอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณรอคอยแล้วคุณเคลียร์ energy แปดดาบนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ขอให้ยึดยึดมั่นว่าสิ่งที่เราทำเราจะเจอสิ่งที่ดีนะคะ เก้าถ้วยนะคะ ตัวตนของคุณเป็นเก้าถ้วยคุณมีเสน่ห์มากๆ มีใครนะคะ ในที่นี้นะคะ เป็นคนที่เขาอะชอบคุณมากกว่าเพื่อน แต่เขายังไม่ได้ตัดสินใจที่จะตกลงในความสัมพันธ์กับคุณ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอนาคตอันใกล้อาจจะได้คุยกันเคลียร์กันและตกลงในความสัมพันธ์นะคะ เพราะบางท่านเดินหันหลังจากใครบางคนมา แต่พลังงานเขายังคงรอคอยอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้นะคะ ตัวตนของคุณเป็นเก้าถ้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมดูดีทุกอย่างทุกคนอยู่แล้ว และคุณจะเจอสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน เพราะคุณเลือกเองแล้วคุณก็มีความเข้มแข็งหนักแน่น มากเกินกว่าสิ่งใดหนึ่งเหรียญนะคะ คุณจะได้คว้านะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยมือของคุณเองนะคะ สิ่งสิ่งนั้นมันจะเป็น มันจะเป็นพลังงานรูปธรรมจริงๆ คุณจะคว้าโชค คว้าเงิน คว้าโชคลาภ คว้าสิ่งดีๆ นี่คือหนึ่งเหรียญนะคะ โชคดีนะคะ โอกาสที่จะเข้ามาการได้ตัดสินใจ การได้จับเหรียญนี้ไขว่คว้าและดึงมาไว้นะคะ บางท่านได้ offer ได้ของขวัญอะไรพิเศษนะคะ ได้รับการดูแลได้เงินนะคะ ได้มีโชคดีในเรื่องของการเงิน แล้วมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ ได้ตัดสินใจอะไรใหม่ๆ อย่างที่บอกได้เริ่มต้นใหม่นะคะ บางท่านได้คุยอะไรเก่าๆ แล้วคุณอาจจะได้เหมือนกับ ได้ได้ได้รับการคุยกันแล้วให้อภัยกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจบลงด้วยดีนะคะ อย่างคาดไม่ถึงนั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างแบบ เออ มันคงจะแบบตัดขาดสะบั้นแล้วแหละ แต่สุดท้ายยังมีมิตรไมตรีให้กันนะคะ นี่คือโชคดีของคุณในเรื่องของการได้รับโอกาสดีๆ และได้รับเงินรับโชค แล้วก็การ offer บางสิ่งบางอย่างนะคะ สวยงามนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง มีลบค่ะ มีอุปสรรคเข้ามาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจงใจเย็นไว้ แล้วก็มีเหตุและผลนะคะ ขอพลังงาน Romance Angels ค่ะ สิ่งที่สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึงคะ ว้าว Factors นะคะ ความรักของคุณ คุณจะเจอคนที่คุณอธิษฐานแล้วก็ร้องขอไว้ในใจ ด้วยจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณร้องขอ คนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่า ไม่ใช่หรืออยู่ๆมาแล้วก็ไป นั่นคือคนที่คุณไม่ได้อธิษฐาน ไม่ใช่คนที่คุณต้องการนะคะ คุณจะได้ความรัก รักแท้ คือคนที่คุณอธิษฐานแล้วก็ร้องขอไว้ Free yourself ปลดปล่อยตัวเองนะคะ Give your relationship a chance นะคะ Work on your partnership ให้โอกาสความรักความสัมพันธ์ คุณจะเจอ partnership คู่ชีวิตของคุณเอง และก็ต้องทำงานร่วมกัน Express your love นะคะ มันจะเป็นรักที่ที่มีความโรแมนติก แล้วก็ไปต่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ เพราะคุณกับเขามี passion ซึ่งกันและกัน จงอนุญาตให้หัวใจของคุณนะคะ และจิตวิญญาณของคุณ เริ่มต้น enjoy กับความรักความสัมพันธ์ เป็นแรงดึงดูดระหว่างกันและกันนั่นเองนะคะ กับพลังงานนี้นะ เดี๋ยวเรามาขอไพ่สำรับนี้กันนะคะ ขอพลังงานที่ดีที่สุดให้กับทุกๆคน Marriage ค่ะ งานแต่งงานจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าขึ้น The Hierophant ขึ้น Six of Cups ความสุขที่คุณคุ้นเคย แล้วคุณจะได้สวมแหวนแต่งงาน วันนั้นคุณอาจจะน้ำตาไหลพรากด้วยความตื้นตันหัวใจจากสิ่งที่รอคอยมาอย่างนานแสนนานเหลือเกินนะคะ Love รัก ความรัก Dark Man นะคะ ชายหนุ่มที่มีความเข้มนะคะ ดูเข้ม ดูเท่ ดูหล่อ แล้วก็ดูดีนะคะ Younger Man บางท่านได้หนุ่มอายุไล่เลี่ยกัน บางท่านได้หนุ่มที่ดูเด็กกว่า แต่ก็มีความเป็นคนที่ดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ อยู่ในตัวนั่นเอง มีความเป็นสุภาพบุรุษ Sun ค่ะ ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เหรียญแห่งความมั่งคั่งเงินก็จะมาค่ะ เห็นไหมคะ หนึ่งเหรียญขึ้นแล้วก็เหรียญขึ้นนะคะ โชคชะตากำลังหมุนไปในทุกๆวัน คุณจะได้พบเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ดี และชีวิตคุณจะดีขึ้นในช่วงจังหวะชีวิตที่ใช่ของชีวิต จงอนุญาตทุกสิ่งทุกอย่างให้เดินไปตามกงล้อ และก็ชีวิตของเราเป็น step by step นะคะ ดูซิว่าจะได้อะไรอีกนะ Fair Man นะคะ คุณจะได้เจอความรักความยุติธรรมในความสัมพันธ์ บางท่านได้เจอหนุ่มต่างชาติ มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความมุ่งมั่นและจริงจัง มีตรรกะและเหตุผลมากๆ และให้เกียรติผู้คนเคารพผู้คนค่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นนักการตลาดหรือว่าคนที่แบบพูดจาหรือการติดต่อสื่อสารกับผู้คนอย่างมากมายนะคะ เป็นคนจิตใจดีและก็น่ารักด้วยนะคะ คุณผู้ชายก็ต้องสลับตัวตน อาจจะได้เจอสาวที่เด็กกว่า หรือว่าสาวที่รุ่นราวคราวเดียวกัน หรือว่าคนที่เขามีเป็นสาวมั่นนะคะ สาวมั่นหนุ่มมั่นเขาหรือเธอคนนั้นที่คุณจะได้พบเจอ นี่คือพลังงานสิ่งที่ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างคาดไม่ถึง บางท่านเจอความรักครั้งใหม่ คนใหม่ที่กำลังจะเข้ามา เพราะคุณจะได้ตัดสินใจเห็นไหมคะ ตัดสินใจเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่า และคนที่เข้ามาจะต้องดีกว่าคนเก่าอย่างแน่นอน เพราะเรามีประสบการณ์แล้ว เราจะไม่เอาคนที่เหมือนเดิม เข้ามาในชีวิตของเราอย่างแน่นอนค่ะทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆคนในทุกๆวัน แล้วก็เป็นพลังใจให้กับทุกๆคนในทุกๆวัน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ